อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของฤดูร้อนส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา รวมถึงสุขภาพร่างกายจำเป็นที่เราต้องเพิ่มการดูแลตัวเองในหน้าร้อน โดยมีเคล็ดลับหลายอย่างด้วยกันค่ะ เริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน การกินอาหารในช่วงหน้าร้อนควรต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนอาจทำให้เชื้อโรคเติบโตได้เร็วขึ้น และส่งผลทำให้อาหารเน่าเสียเร็วกว่าปกติค่ะ เวลากินเข้าไปก็อาจทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นได้ ซึ่งอาจป้องกันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้ ดื่มน้ำต้มสุกหรือน้ำสะอาดให้มากขึ้นและบ่อยขึ้น เนื่องจากร่างกายอาจสูญเสียเหงื่อไปกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว อาจทำให้ร่างกายขาดน้ำ อุณหภูมิภายในร่างกายสูงขึ้น ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในด้านอื่นๆตามมา กินอาหารที่มีน้ำปริมาณมาก อย่างแตงโม แตงกวา ฟัก หรืออาหารอื่นๆที่ช่วยคลายร้อนได้ อย่างไอศครีม หรือน้ำแข็งใส แต่ก็ควรกินในระดับที่เหมาะสมเนื่องจากมีน้ำตาลสูง หลีกเลี่ยงอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ และอาหารที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อโรค ที่อาจจะเป็นสาเหตุของโรคท้องเสียและโรคพยาธิต่างๆ เนื่องจากในหน้าร้อนความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเหล่านี้อาจสูงขึ้น รวมถึงอาหารที่มีนมและไข่แดงเป็นส่วนประกอบก็อาจเน่าเสียเร็วยิ่งขึ้นด้วย กินอาหารอย่างระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นอาหารทั่วไป หรืออาหารที่มีนม กะทิ ไข่แดง และอาหารทะเลเป็นส่วนประกอบ เนื่องจากอาหารเหล่านี้อาจเน่าเสียง่ายเมื่อเจอกับอากาศร้อน โดยเฉพาะอาหารทะเลที่ผู้ค้าบางราย อาจทำการเติมสารฟอร์มาลีนเพื่อให้อาหารเหล่านั้นเน่าเสียช้าลงค่ะ เก็บรักษาวัตถุดิบอย่างเหมาะสมตามชนิดของอาหาร ทั้งก่อนและหลังการปรุงเพื่อลดความเสี่ยงโรคท้องร่วง และอาหารเป็นพิษจากการเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อโรค งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากอากาศร้อนอาจทำให้แอลกอฮอล์นั้นดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วกว่าปกติ ซึ่งถือเป็นอันตรายอย่างมากในผู้ที่มีโรคประจำตัว อย่างโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ ดูแลตนเองมากยิ่งขึ้น อากาศร้อนนั้นอาจส่งผลต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรต้องใส่ใจและปรับวิธีการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญกับแสงแดด โดยเฉพาะในช่วง 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น เพราะเป็นช่วงที่รังสี UV รุนแรงที่สุด ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผิวและสุขภาพได้ สวมเสื้อผ้าแขนยาวและขายาวที่มีลักษณะโปร่ง โล่ง สบาย ไม่ระคายเคืองผิว และมีสีอ่อน เพื่อให้เหงื่อและความร้อนภายในร่างกายระบายได้ดีขึ้น ลดการสะสมของเหงื่อไคลและเชื้อโรค ทาครีมกันแดดที่มี SPF สูง รวมทั้งสวมหมวกและแว่นตากันแดดเมื่อออกแดด รักษาสุขอนามัยที่ดี เนื่องจากแบคทีเรียหลายชนิดสามารถเติบโตได้ดีในอุณหภูมิที่สูง การล้างมือเป็นประจำโดยเฉพาะก่อนกินอาหารและหลังจากที่เข้าห้องน้ำก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคท้องร่วงได้ ควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงผดผื่นคันจากอากาศร้อนและสิ่งสกปรก ควรออกกำลังกายอยู่เสมอเพื่อช่วยทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดี โดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันที่จะช่วยป้องกันเชื้อโรค แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น แต่ไม่ควรออกกำลังกายหักโหมจนเกินไปนะคะ นอกจากนี้ก็ไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้งในขณะแดดจัดและอุณหภูมิสูงด้วยค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรักษาระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานได้อย่างปกติ ออกไปเที่ยวและทำกิจกรรมกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง อาจช่วยลดความเครียดและทำให้อารมณ์ดีขึ้น อย่างการปิกนิก เที่ยวทะเล ดำน้ำ ปีนเขา หรือการตั้งแคมป์ค่ะ ปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม อากาศร้อนนั้นไม่ได้ส่งผลเฉพาะเมื่อเดินออกนอกอาคารเท่านั้นนะคะ แม้แต่อยู่ในที่พักอาศัยก็อาจจะรับรู้ได้ถึงความร้อนอบอ้าวและอึดอัด ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและอารมณ์ รวมถึงยังมีโรคและอันตรายจากสัตว์ที่มักจะพบในฤดูร้อนอีกด้วย เราก็สามารถที่จะป้องกันได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการเพิ่มลมหมุนเวียนภายในบ้าน โดยเฉพาะบ้านที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศควรเปิดประตูหน้าต่างเพื่อให้ลมพัดเอาความร้อนสะสมภายในตัวบ้านออกไป จะได้ช่วยลดอุณหภูมิภายในบ้าน ไม่ให้รู้สึกอบอ้าว นอกจากนี้ก็ยังอาจช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจที่พบได้บ่อยในหน้าร้อน อากาศร้อนอาจกระตุ้นให้ร่างกายเกิดภาวะเครียด เพราะฉะนั้นการอยู่ในที่ที่เย็นและโปร่ง จึงอาจช่วยลดความเครียดได้ค่ะ ไม่ควรเปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศจอในขณะหลับเพราะการสัมผัสกับลมเย็นและลมร้อนโดยตรง อาจทำให้ความร้อนนั้นสะสมภายในร่างกาย ซึ่งก็อาจส่งผลทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะ ไม่สดชื่น และเป็นไข้หวัดได้นั่นเอง ระมัดระวังโรคจากสัตว์ที่มักจะเกิดขึ้นในฤดูร้อน อย่างโรคพิษสุนัขบ้า ไข้หวัดนก หรือโรคที่มีแมลงเป็นพาหะนำโรค โดยโรคพิษสุนัขบ้านั้นอาจป้องกันได้ด้วยการพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันทุกปี ระมัดระวังสัตว์มีพิษ เช่นงู แมงป่อง หรือตะขาบเป็นต้น รวมถึงสัตว์อันตรายที่พบตามชายทะเล อย่างแมงกะพรุนไฟและเม่นทะเลค่ะ นอกจากการดูแลสุขภาพร่างกายโดยรวมแล้วนะคะ เราก็จำเป็นต้องเพิ่มการดูแลเป็นพิเศษให้กับดวงตาที่อาจได้รับผลกระทบจากอากาศร้อนดังนี้ค่ะ อาการตาแห้งเป็นภาวะที่ปริมาณน้ำตาไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวตา อากาศที่ร้อนจัดและแสงแดดจ้าก็อาจทำให้น้ำตาระเหยมากขึ้น ส่งผลทำให้คุณภาพของฟิล์มน้ำตาลดลง นอกจากนี้พฤติกรรมการใช้สายตากับมือถือและอุปกรณ์ดิจิทัลมากเกินไป ก็ส่งผลทำให้เกิดอาการตาแห้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน ภูมิแพ้ขึ้นตาสามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุค่ะ อาทิการเปลี่ยนแปลงของอากาศ สารภูมิแพ้ ฝุ่น ละอองเกสร ดอกไม้ สามารถส่งผลทำให้เกิดอาการคันบริเวณดวงตาและตาแดงได้ ภาวะกระจกตาอักเสบ รังสี UV จากแสงแดดในช่วงกลางวัน ก็อาจจะส่งผลทำให้กระจกตาดำอักเสบ โดยจะมีอาการปวดหรือไม่สบายตาค่ะ ถ้าเกิดมีอาการต่อเนื่องในระยะยาวก็อาจจำเป็นต้องไปพบแพทย์เป็นการด่วน เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นต้อกระจกหรือจอตาเสื่อมได้ อาการตาแดง ในฤดูร้อนมักจะพบโรคตาแดงที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือปริมาณเชื้อราที่เกิดขึ้นจากเหงื่อไคลที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้า หรือผ้าเช็ดหน้า ส่งผลทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ดี มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย และอาจจะมีอาการตาแดงมาก รวมถึงมีขี้ตาข้นเยอะ ทั้งนี้ยังสามารถติดต่อระหว่างคนได้จากการสัมผัสสิ่งของร่วมกันค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ